ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ครับสิพามาดูสวนทุเรียนนะครับสวนผลไม้ร่วมหลังบ้านนะครับ มาดูกันครับว่าจะมีอย่างแน่นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพามาดูครับ เห็นสวนแล้วก็ คิดฮอดครับคิดฮอดคิดถึงคิดฮอดน้องคิดฮอดเอื้อยนะครับน้องเปิ้ลขั้วโลกเหนือนะครับแล้วก็พี่สาวพี่ตีแล้วก็หลานๆนะครับมักผลไม้ครับพี่เขยครับ ก็ได้มาซื้อล็อกไว้หลังบ้านประมาณสักสองไร่สามไร่นี่แหละครับแล้วก็ปลูกทุเรียนปลูกผลไม้รวมนะครับมาดูครับว่าจะมีอย่างครับเดี๋ยวมันจะพาดูครับ โอเคนี่ครับก็ดูนะครับมีมังคุดนะครับนี่มังคุด มังคุด นะครับมังคุดกำลังเป็นลูกเลยครับนี่ มังคุดเป็นลูกนี่ครับเป็นลูก นี่กำลังงามครับนี่ แล้วก็มีทุเรียนนะครับดูทุเรียนครับเดี๋ยวจะให้ดูทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็กำลังลูกเท่ากับปั้นนี่แหละครับว่าท่านนี่เป็นไหนหรอกครับ แม่มาท่านชัดเป็นไหนเนาะครับเนาะทุเรียน เดี๋ยวจะพาไปดู ลองกองลองกองนี่ก็ยังเป็นต้นอยู่ยังไม่ติดดอกนะครับ นี่ครับนี่ต้นลองกองนะครับนะ นี่ครับนี่ครับมีมดครับมีมดทุกอย่างครับนี่ ต้นละกอหรือบักฮุงบานเฮ้านะครับนี่ จะพามาดูมังคุดนี่ครับมาดูมังคุด นี่ก็ลูกๆหลานๆทั้งนอร์เวย์มากเนาะครับเนาะก็คิดถึงนะครับคิดฮอดคิดถึงทุกคน เพราะโควิดครับเพราะโควิดนะครับพิษโควิดเป็นเหตุนะครับทำให้เราไม่ได้มาเจอกันเลยสองปีแล้วครับนี่มังคุดครับ ปกติพี่น้องทั้งนอร์เวย์ลูกหลานสิมาเล่นทุกปีนะครับมาเยี่ยมมาเล่นทั้งบ้านนะครับมาช่วงผลไม้นี่แหละครับ เกษตรมากินมาหยังกันผลไม้มากกันทุกคนครับ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งลูกทั้งหลานนะครับก็เลยปลูกไว้ เป็นผลไม้ร่วมครับแล้วกันนี่ก็เงาะครับ เงาะนี่พี่เคยกับมากพี่เคยรุนกริมบูกะนะครับพี่ตีนี่เงาะกับมาก นี่ก็ทุเรียนสาวครับพี่นาครับว่าเสียเอาลูกนะครับทุเรียนนี่ กำลังได้หาปีครับกำลังแต่งต้นแต่งยังกำลังงามครับนี่ ว่าปีนาครับ ปีนาเสาหน่วย แล้วก็มาดูทุเรียนนี่ครับต้นนี้ ดกครับดกใส่ได้ครับถ้าบ่หล่นเด้อเดี๋ยวเสียซุ่มให้เบิ่งครับ ถ้าไม่หล่นนะเนาะครับ กำลังติดเต็มเลยทุเรียน เห็นทุเรียนแล้วก็คิดหดหอดน้องสาวครับน้องเปิ้ล น้องเปิ้ลขั้วโลกเหนือนะครับฝากคลิปนี้ให้น้องเปิ้ลด้วย ถ่ายทุเรียนน้องสาวนะครับมาแตะกี้บ่ท่านมีทุเรียนเจ้าของก็ไปซื้อโอ้ยโลละบักแพงนึงบ่กล้าบอกอายว่าซั่น ย่านอายบ่กล้ากินน้ำนะครับว่าทุเรียนซื้อมาแพงหลาย แต่ปีนี้ของเจ้าของก็เป็นโดกครับแต่ก็เสียดายครับน้องบ่ได้มาคิดฮอดหลายน้องเปิ้ล มากครับน้องมากครับ แพงบันไดก็ซื้อ เพราะโควิดนี่แหละครับเดี๋ยวคิดว่าโควิดซ่านะครับอีกครั้งดีๆกันนาสิขึ้นครับดูแลสุขภาพดูแลกันดีๆครับดูแลร่างกายดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับ โควิด โควิดเป็นเหตุนะครับกักตัวจักเสียหยังครับผมกับเขาไปสวนนี่แหละครับ เขาสวนแน่แม่กับลงทะเลแน่นะครับก็ไปเรื่อยๆครับจักเสียหยัง ร้านก็เปิดร้านค้านะครับผสมผสานกันไป เฮ็ดกันไปนี่แหละครับจักสิว่าจังไหนดูแลกันไปนี่ทุเรียนครับกำลังงามเลย โอ้ยเขียนหอดน้องสาวเปิ้นเอ้ยเบิ่งเด้อนี่ทุเรียนเฮาดกคัก เจคือการเจตีปุ่น คิดว่าสิได้หลายหน่วยอยู่ครับปีนี้ครับ ดูครับทุเรียน กำลังงามนะครับ ฟังทั้งนี้ก็เป็นสาปลาครับผสมผสานกันแบบเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นในหลวงเพิ่นว่าแล้วครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่นี่เป็นบ่อปลานะครับปลากับเอาลงไปเต็มเมื่อแล้วล่ะครับปลา เมื่อไหร่เอาหัวหารมานำเอาหัวหารมานำสิว่านให้ดูตัวปลาอยู่ครับ แต่ก็ยังลอยขึ้นหลายอยู่ครับลอยขึ้น ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นทุเรียนอีกนะครับ แล้วพาดูทุเรียน นี่ครับนี่ก็กำลังงามนี่ครับต้นนี้ก็ มันกำลังใหญ่ได้จะโยงครับวิธีโยงและสิบวกครับเดี๋ยวสิโยงให้ดูนี่ผมก็โยงไว้นิดนึงนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย ทุเรียนนะครับนี่เป็นทุเรียน ลูกกำลังงามเลยครับนี่ก็ลูกกำลังงาม ต้นนี้ก็ดกใส่ได้ที่กันนะครับประมาณยี่สิบนะครับต้นนี้บอกกล้าไปหลายครับ แต่ต้นนี่ฟังต้นนี้ผมเอาไว้สี่สิบ ฟังต้นทั้งคุณ วันนี้มาดูทุเรียนทุเรียนผม สิเอา ลูกปีหนานะครับ อยู่ทางนี้ครับ นี่ครับฟังนี่ ห้าปีครับพูดครับกำลังงามขึ้นกัน นี่ก็ว่าจะลูกปีหนานะครับทุเรียนตัวนี้ นะครับ พามาเบิงสวนนะครับเบิงสวน พามาดูสวนสวนผสมนะครับนี่ครับทุเรียน ฟังนี่ต้นมะม่วงครับนี่มะม่วง นี่แหละเห็นแล้วก็คิดฮอดนะครับคิดฮอดน้องคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคิดฮอดเบิดทุกคนครับ เพราะว่า มักครับพี่น้อง ทั้งนอร์เวย์เอื่อยกับน้องกับพี่เคยร้านเคยลูกร้านมักในมูซันคิงนะครับที่เขาว่าดังๆทั้งมาเลครับนี่ก็มีอยู่ต้นหนึ่งครับนี่ ขนาดว่านักสามปี สามปีกันนะสิได้รับผลครับนี่มูซันคิง อันนี้ก็เป็นพริกนะครับคุณแม่ปลูกไว้นะครับพริกนี่เห็นไหม ผสมผสานพริกแล้วก็ตะไคร้ครับ เป็นสวนผสมนะครับนี่พริกกระโดกโดกแม่เราปลูกไว้เถา สี่จุดศูนย์ นะครับช่องเถา สี่จุดศูนย์ นี่ก็ลองกองแต่ลองกองยังยังยังกำลังบ่ทันเป็นดอกครับลองกองกับแปลกปีนี้ นี่ต้นลองกองครับ ถ้าเป็นดอกแล้วสิสิถ่ายให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทัวนะครับนี่ก็เป็นข่างทัวแม่ก็ปลูกไว้นะครับ นี่ก็เป็นทัวครับ เป็นข่างทัว ฝั่งนู้นก็เป็นทุเรียนครับเอาปีนาครับปีนาเอาลูกเดี๋ยว
จ้า ทุกคนจ้า มันก็ว่าคลิปวิดีโอก็จบลงไปแล้วเนาะ แต่ก็เหมือนกับว่าความคิดฮอดเนาะค่ะ สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านเนาะค่ะ มันก็ยังมีอยู่เนาะค่ะ ทุกคนจ๋า อยากจะบอกว่าก็ทั้งเบิ่งทั้งน้ำตาซึมเนาะค่ะ ทุกคนจ๋า อยากจะบอกว่าคิดฮอดบ้านเนาะค่ะ รอวันที่จะได้กลับบ้านเนาะค่ะ เหมือนกับว่าถ้ากลับอะมันก็กลับได้ค่ะทุกคนจ๋า เพราะว่าอะถ้ากลับแล้วสองอาทิตย์กักตัว กลับมาเปิ้นก็ต้องสองอาทิตย์กักตัว ก็รวมแล้วเป็นสี่อาทิตย์ แล้วระยะเวลาที่เราจะต้องอยู่กับ อ่า ครอบครัวอีกล่ะ แล้วก็ระยะเวลาการเดินทางอีกแล้วค่ะทุกคนจ๋า ระยะเวลามันก็ไปแม่นบ่ แล้วก็เหมือนกับว่า holiday ของเราอะมันก็กำหนดอยู่แล้ว เพราะว่าก็ต้องมีภาระหน้าที่แล้วก็มีการงานที่ต้องเฮ็ดต้องทำอยู่เนาะค่ะทุกคนจ๋า แบบว่าเห็นก็คิดฮอดเนาะค่ะ แบบรอวันน่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็ได้วัคซีนเข็มแรกแล้วเนาะค่ะ ของเปิ้ลขั้วโลกเหนือเนาะค่ะ เปิ้ลก็รอวัคซีนเข็มที่สองเนาะค่ะ แล้วก็รอวันที่จะได้เดินทางกลับไปหาครอบครัวเนาะค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็จะเข้าระยะเวลาประมาณสามปีแล้วที่บ่ได้กลับบ้านหาพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทย ทุกคนจ๋าคิดฮอดหลาย แล้วยิ่งมาเห็นมาสวนทุเรียน สวนผักผลไม้แบบเนี้ย มันบ่ได้หลายเนาะค่ะทุกคนจ๋า แต่ว่าก็ปลูกผสมผสานกันไปเนาะ พอได้อยากได้กินเนาะ เหลือกินเราก็จั่งขายเนาะค่ะ จ้า เปิ้ลก็ขอบคุณเนาะค่ะที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะทุกคนจ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้า วิดีโอหน้าใหม่ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายค่ะพี่น้องจ๋า อยากบอกแต่ว่าคิดฮอดหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทย โควิดหายแล้วเจอกันจ้า บ๊ายบายจ้า